เล่นที่อะไรบ้ามีคิบ้าเลยเว้ย ขึ้นบีดโยกจนคอมึงเอะเค็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก็กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงองิเล็กเย็ดแม่ล็อกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับป้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถามเอ็มซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปมือเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สอนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยายเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนภายในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวได้คอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจังหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่่่าคคนนพพอแมวกมมึงไ่่สนวาใครจะดังขอบคุณกกูบ้้้างไไไออสสัตตว์์ที่ลลปใใชนแแแตต่่ลลลลลลละะะคคำำำมึงงววรจดููกกกเเเเสียยื้้้ออออทนนใ็ เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่บกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านๆเด็กกวนส้นตีน าร์ไม่ดีอย่าทะลึง่งคยุยมึงอย่าเพิ่งไอเย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึง้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นเถาอะไอบ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตี uh. อ้ามร์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรสนตีนมีเรื่องให้ตีอย่าเพิ่งควรสนตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรสนตีนพวกกูจะเต้นกันแบบควรสนตีนาร์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรสนตีนบ้าไม่มีซีอย่าเพิ อย่าเพิ่งกวัวส้นตีนในมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสือแล้วก็ไข่สนตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถเยีย yeah. ไม่ค่อยพากเพียรแต่สึกเป็นเสียนลงคําปล่อยแรปเ,เนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวส้นตีนและเกรียนไม่ปกูเกรียนกงก้าวมาคนสิบแปดปีบวชเรียยังไม่สถียรทรงรมเข